ใหญ่มากแม่โห
ชอบของเล็กของใหญ่อะจ๊ะ
โอ้หนูก็บอกไม่ถูกเลยตอนเนี้ย
วันนี้เราจะมาโชว์สเต็ปการหว่านแหนะคะ
ขอบคุณค่ะ
บ้านเมืองของใจดีดู สงกรานต์ไม่เล่นน้ำเลยจะทำไงดี เอ้ยตาไม่ค่อยดีคนแก่ตาฝ้าตาเลือนคิดไม่ว่าเนื้อคู่จะอายุเยอะกว่าตัวเองอะ
บาดเหงื่อ
ปานเหงื่อ อร่อยคือ
อร่อยจนไม่สามารถบรรยายได้
เรากำลังตามรอยดินนะครับที่รถไถใครไม่รู้ครับที่ไปไถแล้วก็วิ่งบนถนนกระจัดกระจายเต็มบริเวณโซนที่เป็นถนนเลยนะ พี่โทนี่ของเรานั่นเองเย่แต่ว่าข้างหลังเขาพกโดนัทไปด้วยนะ เขาบอกว่าจะเอาสาวๆไปล่องห่วงยางแล้วก็จะเอาไปล้างรถด้วยนะครับ พร้อมหรือยังมีบุ๊
พร้อมค่ะ
ชุดล้างรถต้องมานะ โอ้ยมีสวนสนุกด้วยที่นี่ แน่นอนจริงๆเลย พี่บุ๊ถ้าเป็นพี่จ้างล้างหรือไม่พี่ก็หนีกลับบ้านก่อนดูที่ขี้โคลนเต็มรถ วิ่งทีดูขี้ดินเต็มถนนเลย
โอ้โห
ไม่ต้องสืบครับ
โอ้โห
โอ้ยดู
ที่ดินติดน้ำแล้วนะ
ก็ใกล้อยู่นะ ครับเดี๋ยวไปดูหมายที่เขาจะพาไปล้างรถแล้วก็ดูมีบูเขาจะใส่ชุดอะไรล้างรถแล้วก็ที่สำคัญเราจะไปทำอาหารด้วยเนอะเพราะว่าตอนที่พี่โทนี่เขาถ่ายอยู่อ่ะเขาได้ปลามาด้วยมีบู เป็นปลาช่อน ตัวหนึ่งแล้วก็ปลาไอเนี่ยปลาดำ3ตัว
ใช่ค่ะ
นะครับแต่เขาบอกว่าเขาแบ่งให้คุณลุงที่มาคอยจับปลาให้อยู่แล้วก็เลยได้อาหารกินด้วยวันนี้นะก็เป็นเมนูเด็ดจากสาวอาข่าหรือว่าจากพี่โทนี่ดี
ทั้งสองเลยดีกว่าค่ะผสมดีกว่าหนูว่า
ดู ชุดอาบน้ำมันต้องเกาะอกมันชุดอะไรอะที่ไปเทคไปพับนี่คือไม่เห็นใส่แบบนี้เลยอะ
ชิวๆชิวๆวันนี้
ชิวๆอันนี้จะชิวนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยใส่พรุ่งนี้ไม่ใส่อะไรเลยโอ้ยไม่ใช่ละ
กระจกบอกก็ได้นะ <laughs> พี่โทนี่บอกว่าจะให้มีบูอยู่เมืองคองประมาณสัก 2-3 วันแล้วให้นั่งรถเมล์กลับไปถูกใจมีบูมากเลย
ใช่มีคนที่บอกจะให้นั่งรถเมล์กลับ
จะให้มีบูไปไถนาด้วยกันครับ <laughs> เดี๋ยวไปบ้านใหม่นะครับที่นี่นี่น้องฟิงค์นี่ที่นี่คือที่ล้างรถแล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยน้องฟิงค์กับน้องมีบูล่องห่วงยางไปหาเจ๊คนหนึ่ง ที่เมืองคอง ทีนี้เราต้องไปนอนที่นั่น นะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการลงน้ำล้างรถกันดีกว่าครับว่าจะเป็นจะใดเดี๋ยวรอรับชมนะครับ
ก็จะเดิม
ฟิงค์ ไปไม่เบงแห่งดูทางดิ ลูกลังล้วนๆทางนี่แล้วก็ต้องข้ามแม่น้ำใหญ่ๆด้วยนะแต่ว่าจะมีหมู่บ้านแบบดั้งเดิมเป็นหมู่บ้านที่ว่าชาวบ้านเขาทำมาหากินแล้วก็
กว่าจะไปถึงจุด เอาละคะ
อยู่ในโซนที่เป็นแบบตามป่าตามเขาจริงๆนะ แล้วดูนี่
ตูดชาหมดค่ะหนูว่าถึงบ้านนะ
นี่ครับลองดู
ทางเราก็ลึกลับ
พี่โทนี่จะพาเรามาทำอะไรวะเนี่ย <laughs> จะพาบีบูมาล้างรถหรือพามาทำอะไรยังคิดในใจอยู่เลยเนี่ย <laughs>
ใช่หนูก็กำลังคิดอยู่ มาไกลละเริ่มมาไกลละ
ก็ดีนะพี่โทนี่ <laughs> ก็มีบูก็จะได้ อยากจะแบบเปลี่ยนใจมาอยู่เมืองคองก็ได้ มันยิ่งมายิ่งเข้าลึกแปลกๆแล้วลองดูนี่ เห็นไหม โอ้แต่ข้างหน้าน่าจะเป็นแม่น้ำแล้วมีบูน่าจะได้แหละ
แม่น้ำน่าจะใหญ่นะคะ
ถ้าวันนี้ไว้ใจไม่ได้พรุ่งนี้ไม่ต้องไปยกเลิกโครงการที่ว่าจะไปเข้าไปนอนในหมู่บ้านกลางป่า
ได้ไงคะวันนี้ออกมา perfect
พี่ว่ารถน่าจะลงน้ำได้ถ้าดูแล้วนะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่ารถไถพี่โทนี่ลงได้ไหมถ้ารถไถลงได้รถผมก็ลงได้แหละ โอ้มีของยางเยอะนะก็มีไอ้ธรรมดานึกว่ามีแค่ 2 อัน
อ๋อ
แล้วใครจะขับรถกลับวะเนี่ย <laughs> ถ้าล่องยางไปนะเนี่ย คิดไม่ถูกเลย โอ้เป็นดาวฝาย
ยังไม่ทันได้ลงเลยรู้สึกเย็น
มันมีคนหาปลาด้วยอ่ะดูดิน้องพิง ไปแอบ
ปลาเลยเล่นกลางเล่น
หาปลา
น้ำ
เพียบเลยช่วงนี้ปลามอนกำลังออก เดี๋ยวมีคนทอดแห่ขอซื้อไปทำกินต่อก็ได้ นานๆทีจะได้กินสักที ป๊อด ป่าแถวนี้บวช น่านโอ้ย ก็ดีนะครับ
มีแพด้วย เฮ้ยมีเพื่อนด้วย โหใส่เสื้อสีแดงมาเลยมันจะไล่หรือเปล่าเนี่ย
อะไร
ควายค่ะ
ไปไหนเพื่อนหนู
มันอยู่ข้างหลังเยอะแยะเลย
อ๋อเหรอเป็นฝูงเลยเหรอ
มีทั้งแพทั้งเพื่อน
เออว่ะ เอาแล้วปล่อยถ้าเขาปล่อยเรา3 คนจะขับรถกลับก็คิดเอาเองแล้วกัน ตัวนี้ปลาก็น่าจะเยอะนะทุกคนโอ้พี่ตัวนี้ขับลงเลยเว้ยเอาแล้วทุกคน ล้างรถมาแล้ว
มีคนหาปลาด้วย
ชุดว่ายน้ำมีบูต้องเข้าแล้วครับ
น้ำแดงมาก
ถ้าจะล่องก็คิดดูอีกที <laughs> ลองแค่ตรงนี้ก็พอว่ะ น้ำไม่ลึกน้ำไม่ลึก
ขาจุ่มน่าจะพออยู่
มีนุ่มๆมีบูเข้าทางนุ่มๆมันชอบไหมหรอ
ชอบอะไรครับ
ชอบนุ่มๆ นุ่มๆแล้วแก่ๆดูดิ
เลยหนูดูสิ
โอ้ดูพี่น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 ั่นเลยเจ้าให้เขาลงก่อนให้ลงก่อน ลึกๆเลยพี่ลึกๆลึกๆอ้าวไม่ลึกอ่ะ
เดี๋ยวจมมาเนี่ย
เขากำลังจะว่าแห่กันไปกวนพี่เขาดูนั่นพอแล้วเจ้านี้พอ ลงก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยว พาพี่บุ๊ไปล้างรถครับอยากดูพี่บุ๊ใส่เวอร์ชันล้างรถจังเลยเสื้อผ้าจะเป็นจะได้นั่นเอาห่วงยางมารอด้วยพี่แท้
ไปเลยไปเล่นน้ำไม่ใช่เหรอ
พอ
ชุดนี้มันไม่ได้ชุดเล่นน้ำมันต้องแบบกระโจมอกอะไรอย่างงี้ดิ ร่อนอย่า เดี๋ยวกางเกงหลุด เดี๋ยวมาก่อไฟทำกับข้าวด้วยโอ้สาวๆนี่ชิลเลย อยากดูปลาเขาได้ปลาอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวนาต้าไปถามก่อน โอ้ดู
โอ้โหมืออาชีพมากแบบ
โอ้ยดู น่าจะได้เยอะอยู่แหละ
<laughs>
อะไรนะ
อันนั้นเขาแบบอย่างนี้เรานี่แบบ อย่างนี้
เอ้ย
เราไม่เน้นได้เราเน้นลีลา
นี่มันท่าเต้นมากกว่า <laughs> วันแห่นะ ที่บางคอเขามีภาพนะ
นะคะ
นี่บางคอมีภาพนะ
ทำอะไร
ภาพไงเดี๋ยวไปเปิดเพลงที่บ้านพอรักก็เป็นผับแล้ว <laughs> พี่แท้เมื่อกี้ได้ปลามาตัวอยู่ไหนอะ ปลาที่ว่าไปไถนาได้เพิ่มอะได้มาปะเนี่ย
ได้ยังไง
ไหนอะ ใหญ่เปล่า อ๋อนี่นะไฟเปิด ไปซื้อมาเปล่าเนี่ย
ซื้อได้ไง
มันมีตัวใหญ่อย่างนี้ด้วยเหรอที่ผมไปไม่เห็นมีแค่ตัวกระต้อย
โอ้
โอ้
ปลาดุกตัวใหญ่กว่านี้อีก
มีบู นี่ก็ไปซื้อมาปล่อยแล้วโอ้ จับสิเธอ
โอ้ใหญ่มากแม่โห
ชอบของเล็กของใหญ่อะจ๊ะ
โอ้หนูก็บอกไม่ถูกเลยตอนเนี้ย <laughs> ใหญ่มาก
พี่แท้ไปซื้อมาหรือยังไง
ห
ทำไมผมไม่เจอแบบนี้
นูก็ว่าซื้อมาหรือเปล่าเนี่ย
ได้แท้นะ ปลาดุกใหญ่กว่านี้แล้วปลาดุกไปไหนอะ
ปลาดุกนี่ลุงเอาไปละ
ลุงเอาไปแล้วนะ ก็ดีนะตัวนี้ตัวเดียวก็พอแหละ
ยอด
หนูว่าตัวเดียวก็น่าจะอิ่มแล้วค่ะวันนี้
นะ ทำยังไงให้ไม่เหงาอยู่กับปลาช่อนทั้งคืน ทำกิน เดี๋ยวขอย้ายก่อกองไฟ เดี๋ยวทำอาหารแล้วก็เดี๋ยวล้างรถนะครับเพราะน้องมีบูน่าจะหิวแล้วนะครับเพราะเธอเจอปลาช่อนแล้วเธอไม่เคยกินปลาช
พี่ ส่งต่อ
่อนนานะครับเดี๋ยวรอรับชมนะครับ ปลาช่อนขาวมาก เพื่อเจ้าเลยเอาเจ้าไปล้างกระทะเดี๋ยวค่อยทำปลาช่อนให้ก็ได้
อ๋อพี่จะผ่าท้องเหรอคะ
เจ้า
อ๋อโอเคจัดไป
ต้องขอดเกล็ดก่อน อะไรเนี่ยรู้จักป่ะ
อ๋อ
มีดเมืองเหนือมีดคมๆถ้าสาวสวยถึงได้จับ เจ้าจับหน่อยดิ
หนูก็ทำเป็นเนี่ย
เจ้าชักดาวัน เขาก็จะ <laughs>
พี่อันแน่ถึงกับตกใจ
ชักโคตรน่ากลัวเลย
ว่ากระทะ
โอ้ เราไม่ได้ลอยกระทงนะจ๊ะเรามาลอยกระทะกันจ้ะ เออ
เช
มีดคมมาก
ฟกระทะไหม
เจ้าไม่เคยทำปลาหรอเนี่ย
หนูเคยสิคะ
หนูทำให้ได้เนี่ย
เจ้ามีหน้าที่ล้างรถก็พอเดี๋ยวพี่ทำปลาให้ โอ้ยมีเด็กมาด้วย โอ้ยสาวดี
พี่ หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าล้างแล้วมันจะสะอาดหรือว่าเปื้อนกว่าเดิม
น่าจะเปื้อนกว่าเดิมจ้ะมือมีบูจะเปื้อนจ้ะมันดำอยู่ ทอดแห่โชว์หน่อยโอ้ยอย่าเพิ่งโชว์อย่าเพิ่งโชว์ยาชูกำลังมีบูชอบอยู่ มีบูเอาสักทีไหม
เดี๋ยวค่อยจัดค่ะ
เดี๋ยวใครจัดริมน้ำไหมนะ
วันนี้เราจะมาโชว์สเต็ปการหว่านแหนะคะ ไม่ใช่ เอาลงไป มันมีไหนแล้ววะ ไม่
รับปล่อย
มันต้องปล่อยหมดเลยเหรอ
โอ้ยล้างรถเลยนะ
ขอโทษนะคะช็อตเมื่อกี้ ตัดทิ้งให้หน่อยนะคะ ทางเมื่อกี้ไม่ได้เลยเอาใหม่เอาใหม่จับอย่างนี้รู้ละแล้วก็ นี้ แล้วก็
โอ้โห
อย่างนี้ แบบนี้ แล้วก็เลื่อน
เลื่อนให้หน่อยเลื่อนให้หน่อย โอเค ปล่อยให้หมดเลยใช่ไหมตอนกวาดเนี่ย
ล้างไปนี่คุณค่าเลยเจอพี่แท้เข้าไป
ปล่อยไปเลยเนาะ เริ่มใหม่นะคะพี่ฟิง
ดูมีบูต่อมีบู
มาลุ้นกันนะคะว่าจะได้ไหม
เอา
ต่อไปคือหน้าที่ของเรา
อ๋อรู้ละแบบนี้เนาะ
น่าโอ้ลูกสาวเขาโอ้ลูกสาวพี่แท้โอ้ตาย
เมื่อกี้ ไม่ได้สักตัวเลยค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี้อย่างนี้เนาะ
มีโบดูนี่เขาหาปลามา
ค่ะ ว้าวเมื่อกี้หนูก็เกือบได้แล้วเหมือนกันค่ะ
โอ้นี่ปลากมอน
ปลามอน
ปลามอน
นี่
ครับ
นี่เห็นไหม
พี่เขาไปจับ
มีบูอยากกินไหม
ปลามอนเหรอคะ
อยากกินไหม ดูตามหน้าทำตา
เอาย่างเสียบไหม
เป็นไงล่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ้าเมืองของใจดีดู วิธีทางลัดดูโอ้ตายแล้วโอ้ยมาใหม่เด้อสาว
ขอบคุณค่ะ
ก็คลิปไปคนทางบ้านไม่ให้มาเลยเพราะอยากคนนี้มานะปลาไม่กลับมาได้กินเอาไหมครับพี่บุ๊
เราไม่อดตายแล้วหนึ่ง
เจ้าใช้ความสวยดีมากเลย พี่ว่าเจ้าไม่ต้องหว่านแห่แล้วพี่นั่งหัวเราะเจ้าหว่านแห่อยู่ ลูกสาวพี่แท้เขาเก่งมากดูดิ
ไหน เก่งจัง โหอายเลย
ไม่เคยเห็นเลยปลามอนตัวเป็นไงอ่ะ
นี่ไงคะอุ้ยตัวใหญ่ด้วยนะ
โอ้ตัวใหญ่อ่ะ ตัวใหญ่เขาหนูเอาหนูเอามา ป๊อดอยู่กับตระกูลพี่แท้ไม่อดตาย ตัวใหญ่ด้วยอ่ะ
ขอหวยได้ไหมคะเนี่ย
มีบัวไอ้นั่นเนี่ยนะให้สาวเขาล้างรถไปก่อนโอ้ตัวใหญ่ว่ะ เก่งจังเลยพวกนี้ไปด้วยกันไหมเนี่ย พวกนี้ไปกับพี่ด้วยใช่ป่ะ
ไปค่ะ
อ้าวมีคนทำกับข้าวแล้วไม่เพิ่งมีบูแล้ว แม่ครัว ค่อยมีคนถากป่าแล้วเนี่ย
ท่านี้เจ้าได้แต่ที่ใดมา
รู้เดี๋ยวมันต้องรู้เสาอะถ้ารู้เสาอะ ถ้ารู้รถไถครับ เดี๋ยวผมไปทำกับข้าวดีกว่าปล่อยหมูล้างรถไปก่อน มา รถไม่เกลี้ยงเลยล้างยังไงเนี่ยสาว
จิตใจทำด้วยอะไรอยากแกล้งเด็กอ่ะ
ไม่ใช่รถนะถือว่าสะอาดมากตอนนี้
ทุกคน สงกรานต์ไม่เล่นน้ำเลยจะทำไงดี เอ้ยตาไม่ค่อยดีคนแก่ตาฝ้าตาเลือนรถอยู่ตรงไหนวะสีแดงคือกันเลยอ่ะ
แดงทั้งน้ำแดงทั้งคนค่ะตอนนี้
เดี๋ยวพี่ทำกับข้าวให้กินเป็นการไถ่โทษนะมีบู
โอเคค่ะต้องอร่อยด้วยนะคะ
ก็แน่นอนจะให้ไม่กลับไปที่เชียงใหม่หรือให้อยู่เมืองคองนี่แหละ พี่โทนี่ทำอย่าให้พี่ทำ โอ้ยนี่อาจารย์มีบุ เฮ้ยลุง สาวเขาไม่มีผัวนะทำดีๆนะเขาบอกว่าถ้าเกิดอร่อยจะไม่กลับไปแล้ว มีเมียยัง
ยัง
แล้วนี่ใครเนี่ยหนูมานี่เลยมานี่
อันนี้ลูก
พ่อหนูคนไหนเขาบอกไม่มีเมียเมียเขาอยู่คนไหนเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ
เอาเหรอ แล้วแม่หนูอะ
อยู่ที่
เชียงใหม่
เชียงใหม่ค่ะ
คนเดียวคนนี้เปล่าคนนี้เปล่าคนนี้เปล่า
น่าจะใช่
นั่นแหละคนนั้นแหละ
พ่อกับลูกนี่เขาเข้าขากันมากเลย เดี๋ยวทำกับข้าวนะครับทุกคนให้สาวๆไปหาปลาล้างรถก่อนปะ อุปกรณ์น้อยใช่ป่ะ เราต้อง DIY นี่พี่ <laughs> DIY อยู่กับเราไม่อดตายพี่แต่อดอยากใช่ไหม นี่
ปูเปอร์ปล่อยหมดเลย
ปูไม่เอานะเดี๋ยวจะปล่อยปูครับเพราะว่า เรามีกับข้าวเยอะแล้วมื้อนี้โอ้น้ำน้อยไปหน่อย โทษนะครับใส่น้ำไปหน่อยหนึ่ง โอ้ตายไม่ได้หั่นตะไคร้เลย
ได้มาอีกแล้วปลา
เอาสาวเอามาเลยสาว มีสองคนเนี่ยลูกพี่ไปไหนคนน่ะ
ไอ้คนนั้นไปอยู่กับแม่มันแล้ว
อ้าวไหนบอกไม่มีเมีย คุณอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
แม่
คุณไม่มีเมียไม่มีเมียเนี่ย
อันนี้เป็นพ่อบุญธรรมเขา
อ๋อเป็นพ่อบุญธรรม เอาประมาณไทยโอ้ลูกมาอุ้ยลูกเก่งจังเลยอ่ะโอ้ยนี่
ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลย
โอ้ย นี่ก็ปลามันนี่โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่มากดู
เรียกปลามอน
โอเคพี่เสียบ
เดี๋ยวมันต้องมีอีกไม้หนึ่ง
ต้องมีสองไม้อ้าวเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวปล่อยปูก่อนมาเราก็เป็นคนดีนะน้องฟิงค์มาดู
อย่างเดียวครับพี่สาวโคโยตี้
โคโยตี้เว้ยโคโยตี้รถไถ
คืออะไร
โคโยตี้ พี่แท้มีโคโยตี้แล้วเว้ย ปล่อยปูเลยดิปล่อยปูปล่อยหอยโอ้ยโอ้ยโอ้ย มีปูจะกินปูเหรอ เราเอาปลาแล้วมีปลาเยอะแล้ว พี่อยากกินโคโยตี้จ้ะ เบ้าหยอก หอยก็ปล่อยจ้ะ ไปน้องฟิงไปทำกับข้าวต่อ น้ำเดือดแล้วนะครับ สาวล้างรถก็ขึ้นมาแล้วหนาวเพราะ
ไม่ค่ะไม่หนาวเลย
ไม่หนาว หรือว่าไม่เสร็จ
ว้าว
น้ำเดือดแล้วใส่ปลานะมีโบะ นี
น่ากินมากเลยค่ะ
่ หมายถึงคนทำหรือว่าปลา <laughs> พูดไม่ได้เลยปลาหล่นเลยแล้วเจ้าก็ไม่หยิบแล้วเนี่ยช่างมันเถอะอันเดียว
ไม่เป็นไรค่ะ
คือมันไม่มีอุปกรณ์เลยนะก็ได้นี่แหละมีดเมืองเหนือแหละเป็นทัพพีในตัว เดี๋ยวถ้าปลาสุกเดี๋ยวเราจะเติมเครื่องปรุงใส่เครื่องปรุงนะเจ้าเคยกินฝีมือบ่าวผู้ใดบ่
ยังไม่เคยเลยค่ะ
กินแล้วจะรักกินแล้วจะหลงกินแล้วจะแบบโงหัวไม่ขึ้น
ไม่กินแล้วค่ะวันเนี้ย
ห่วงน้ำลายไปเลย
เอจิกิล่า
<laughs> น้องพิงเจ้าก็พูดอย่างนั้นไม่กินแล้วนะ เดี๋ยวเติมเครื่องปรุงครับก็สุกก็กินได้แล้วเอาง่ายๆนะครับก็จะมีชูรสมีเกลือมีรสดีแล้วก็จะมีใบมะกรูดแล้วก็จะมีพริกนะครับแค่นั้นแหละโอ้มาหมดเลยนะ หอมก็ดีนะเนี่ยแต่ไม่บอกทีแรกพี่ผมว่ายังไม่มี ปาด
โอ้
เดี๋ยวใส่เครื่องนะครับช่วยกันทำมาหากินดีนะมิโบะ
ใช่ค่ะเราต้องช่วยกัน
คิดไม่ว่าเนื้อคู่จะอายุเยอะกว่าตัวเองอะ <laughs> ปาดเหงื่อ
ปาดเหงื่อ
<laughs> หมายถึงพี่แท้หมายถึงพี่แท้ พอถามตรงนี้มีบูจะไม่ตอบนะครับเพราะมีบูบอกครับอย่ามายุ่งกับหนูหนูชอบเด็ก
<laughs> กินเด็กเขาเรียกว่ามันตะ
นั่นเจ้าก็ว่าไปค่อยมาเชื่อหรอก
แต่หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะหนูก็ยังไม่เคยทดสอบเลย
มันเป็นเรื่องโกหกสมมติฐาน
ใช่เดี๋ยวนี้เขา ชอบแต่คนแก่
นั่นเพราะว่าคนแก่มีตังค์
ฮะ อ๋อ
ใช่ไหมพี่แฮะมีตังค์หรือมีหนี้บอกมาตรงๆเลย น่าจะมีหนี้มากกว่านะ ยีๆเลยนะ
ว้าวเริ่มเหลืองแล้วน่ากินมาก
โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
จะช่วยก็ตก นะคะ
ปลาเริ่มสุกแล้ว
ว้าว เหลืองมากน่ากิน
เดือดแล้ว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 
เดือดแล้ว ให้เหลืองอีกหน่อยแล้วก็กินได้แล้วกินทั้งขี้มัน
ใส่เลยหอมๆเลย
ฝั่งนี้ นั่งรถไถกลับไปถึงโน่นก็ให้เด็กเอามอเตอร์ไซค์ไปส่งเลย
นั่นแหละ
ได้ค่ะ
เด็กไหนเด็กแท้หรือว่าเด็กไหน
นี่ไงเด็ก
ชอบ
เดี๋ยวหนูขับเองให้เขาซ้อนหนูดีกว่า
น่านชอบซอย
ชอบซ้อน
ไม่ธรรมดานะสาวลำปางเนี่ย จริงไหม
เอาซอนลำปางเหรอ
นี่แหละ
ลำปาง
ธรรมดาพิเศษใส่ไข่
ลำปางหนา
ว้ายเหลืองแล้วเหลืองแล้ว
อะไรปลาเหรอ
ใช่ค่ะ
เจ้ามักบอกผงอร่อยเนี่ย
ผงนัว
คอยไปดูจากสูตรจากหลาเขาบอกว่ายิ่งใส่เยอะยิ่งแซ่บ
ใส่หลายแซ่บหลาย
อาจจะต้องปรุงเพิ่มด้วยซ้ำ
อืม
อร่อยบอ
เรียบร้อยยังรถไถเรียบร้อยยัง
อธิบายไม่ถูกต้องมากินเองนะคะ
อร่อยคือคนหาบอ
อร่อยอร่อยใช่ไหม น้องเขาหามา
น่ะพ่อน้องก็หามา แซ่บนะ
โอ้ยอร่อยนะคะปลาอร่อยมากว้าย
โอ้ยดูเรื่อง ให้ดูโอ้ยเหลืองมากเลยอะ
น่ากินมาก
กลับอีกทีเดียวกินได้เลย นี่ก็จะสุกแล้วเนี่ย
กินปลาก่อนนะ
บอกบ่าว <laughs> อันนี้ สุกแล้วมั้ง โอ้ย ทุกคน
มีไข่ด้วยค่ะ
อันนี้คืออะไรเนี่ย ไข่อะไร
ไข่ปลา
<laughs> ก็จะพูดยาติดนะไข่ปลานะเฮ้ยทำไมมันน่ากินอ่ะ เจ้ามักบอกไข่ปลา
มันมีแต่อันนี้เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ชอบกินให้พี่กินถามไม่ตอบเขาจะเอาไข่ปลาไม่เอาหัวปลา
นี่
เออ
กินกับรสดีกินกับเกลือเนี่ย
อุ้ยอร่อยมาก
ใช่ค่ะขมๆนิดนึงแต่ว่ากำลังดี
ดูปลาก็สุกแล้วโอ้อร่อย นี่มีเครื่องปรุงนี่
มาเลย
เดี๋ยวผมจะให้เจ้าที่ก่อนนะครับไม่ยอมให้เจ้าที่เนี่ย
เอาให้เจ้าที่ก่อนไปหนึ่งตัว
พี่แท้ให้เจ้าที่หนึ่งตัวครับสุกยัง กับปลาช่อนเดี๋ยวเราจะให้เจ้าที่ก่อนนะครับแล้วก็จะกินข้าวกันนะครับทุกคนเดี๋ยวจะให้มีบูชิมนะครับ ปลาช่อนใหญ่ปลาข้อใหญ่ อ่ะ
มันจะแซ่บบ่เนาะ
เอาชิ้นโตๆเราชิ้นเล็กๆเจ้าชอบเล็กหรือชอบใหญ่
เอาเล็กๆดีกว่าค่ะแบบผู้หญิงผู้หญิงนิดนึงวันนี้
ไม่เชื่อเจ้าบอกให้รู้จักเจ้าดีพอ รู้ตั้งแต่น้อยๆจนโตเลยเนี่ย โอ้ยควันกุนๆเนาะ
เขา
ป้อนบ่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเป่าก่อนนะคะ
ชื่อเองเออนั่น
ว้าวหอม
กินโยที่โอ้ยหอบควันควาย
<laughs>
ใครไปอบซาวน่ามีบุ๊กก็ไม่รู้
เพราะว่ามักจะเข้าหาคนสวย
นั่น ชิมแต่ปลาก่อนเพราะเดี๋ยวชิมน้ำแกงแล้วรสชาติมันไม่เข้าถึงที่ไง
มันร้อนมาก
ค่อยๆค่อยๆมีบุ๊ก ต้องใช้ช้อนเล่มเดียวครับมีช้อนอันเดียวนะครับในวง เป็นไงเจ้า โอ้แซ่บคือ
ลำเสร็จ
อะไร
แปลว่าอะไร
อร่อยคือ
อร่อยจนไม่สามารถบรรยายได้
นานเจ้าชิมน้ำหรือยัง
เกลือไม่พอค่ะ
อ่ะงั้นเราเติมเจ้าชิมน้ำมันโอ้
หนูชิมละ
ชิมน้ำตอนไหนอ่ะ
นี่มันมากับอันนี้ค่ะเมื่อกี้
หรอ เป็นไงขาดเกลือใช่ไหม
ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ
ก็อย่างอื่นไม่เอาแล้วนะ
หวานละค่ะ
หวานแล้วนะโอเค พี่เมื่อกี้ใส่เยอะแล้ว เดี๋ยวผมจะชิมมั่งนะ
มันนัวละ
หมดแล้วนะ
ชูรสไม่ต้อง
ขออนุญาตใช้ช้อนเดียวกับเจ้าเด้อ
โอ้ยเนื้อนุ่มมากค่ะเนื้อนุ่มมาก
ขออนุญาตใช้ช้อนเดียวกันเด้อ ล้างก่อนเชื้อโรคเยอะ <laughs> ค่อยมาเชื่อเจ้าเราเจ้ากินแต่เบียร์ เลิกแล้วใช่ไหม
โอ้ยเลิกแล้ว
เลิกซื้อ
เลิกกินแก้วเดียว
อ๋อเลิกนึกว่าเลิกซื้อ
เลิกซื้อแล้วหาเบียร์ฟรีกิน
อร่อย
มันนุ่มเนื้อนุ่ม
ปลาช่อนเนื้อนุ่มมากนะครับอร่อยมากก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่สุดพิเศษเลย นะครับเดี๋ยวจะชวนพี่โทนี่มากินด้วยนะครับพี่โทนี่มากินด้วยกัน นู่นดูไปแอบกินหลังกล้องดูนี่
กินแต่ปลามอนดีก็พอละ
นาน
โอปั๊ม
ขอบคุณ
ต้มปลาให้น้องๆกิน
ได้ขอบคุณพี่โทนี่มากเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันนะ แล้วก็ขอบคุณน้องมีบูด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ชุดกระจกออกต้องมานะ
อ่ะได้ค่ะ พรุ่งนี้มาดูกันว่าจะใส่ชุดอะไร
กระจกอกต้องมานะใส่ผ้าถุงยังไม่เป็นเลย
จะใส่ตั้งแต่ถุงเท้าถุงมือ
ก็ไม่ต้องไปแล้วพี่โทนี่ไม่ให้ไปคนละเปลี่ยนตัวนะ
ไปไม่ได้แล้ว
ว่าหยอกว่าหยอกเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับเดี๋ยวจะให้น้องๆมาร่วมรับประทานอาหารครับเพราะว่าน้องล้างรถเสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็จะล่ำลาบรรยากาศตรงนี้ไปนะครับที่นี่เมืองคอนนะครับเดี๋ยวเจอกันในการเดินทางของเราต่อในวันพรุ่งนี้นะครับเพราะตอนนี้เย็นมากแล้วครับ นะเชิญนี่
ทางอีกยาวไกลแม้อาจดูเหมือนว่ามันจะไกลตา เรียกหาร้องหาหนทางในการกลับมาฉันพร้อมนำพาให้พบความสุขใจ ง